สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมEP นี้นะครับผมเป็นกลทำนายนะครับ ก็ หลายๆคนอาจจะทักมาว่าให้พี่หมีหลังๆไม่ค่อยมีกลคำทำนายนะผมอย่างแรกเนี่ยพี่หมีจะวางไพ่คำทำนายไว้ตรงนี้นะผมโดยเอาปากกาทับไว้ นะครับ จะ พยายามให้มันอยู่ในเฟรมกล้องตลอดนะเพื่อเป็นการที่มันไม่ถูกเปลี่ยนอะไรแน่นอนนะครับ เริ่มแรกเนี่ยพี่หมีก็จะ แบ่งไพ่มาสักชุดหนึ่งแล้วเราจะไม่เล่นทั้งสำรับนะผมเอาสักชุดหนึ่ง เอาสักประมาณนี้ละกันนะครับผมเท่านี้กองนี้จะไม่ใช้นะแล้วก็ออกเลย นะครับเที่ยวนี้เนี่ย สิ่งที่หมีทำก็คือพี่หมีก็จะมีไพ่อยู่สักประมาณ น่าจะมองสายตาคร่าวๆประมาณ20ใบได้นะผมเที่ยวนี้เนี่ยพี่หมีก็จะให้คนดูตัดนะผมกะประมาณเอาไม่เกิน10ใบนะผมกี่เลขอะไรก็ได้นะโอเค แต่เอาไม่เกิน10ใบนะเพราะ10ใบมันเกินครึ่งกองเนาะสมมุติว่าคนดูตัดได้สักประมาณ เท่านี้ละกันนะครับผมซึ่งเท่านี้พี่หมียังไม่รู้นะว่ากี่ใบพี่หมีจะวางไว้นี่ก่อนอันนี้คือส่วนที่คนดูตัดได้นะครับผม สิ่งที่หมีจะทำก็คือพี่หมีไม่รู้นะครับว่า คนดูเนี่ยตัดไปกี่ใบแต่พี่หมีจะแจกนี้ก่อนออกมา10ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10ใบส่วนกองนี้ยังไม่ใช้รอออกนะผม ทีนี้มานับของที่ส่วนที่คนดูตัดกันได้นะผมว่าคนดูตัดได้กี่ใบ1 2 3 4 5 6แล้วก็7พี่หมีจะนับไป7ใบ1 2 3 4 5 6แล้วก็ใบนี้นะครับใบที่7พี่หมีแยกมาไว้นี้ก่อน ชึบนะผมปึ๊บเราก็จะเอาแยกทั้งหมดเลย แน่นอนครับคนดูเป็นคนตัดเองตั้งแต่ทีแรกถูกไหมครับเขาเป็นคนตัดเอง เป็นคนเลือกได้เบอร์7เองซึ่งถ้าสมมติเป็นเบอร์8ก็อาจจะเป็นเลขอื่นเบอร์9อาจจะเป็นเลขอื่นถูกไหมครับแต่อันเนี้ยใบที่พี่หมีทำนายเนี่ยพี่หมีทำนายตั้งแต่ตอนเปิดมายากลเปิดคลิปเลยนะครับผมไพ่ที่หมีทำนายเนี่ยมันคือเอสหัวใจหรือเอสโพแดงนั่นเอง และใบที่คนดูได้ครับนั่นก็คือเอสหัวใจเหมือนกัน แต่เท่านั้นยังไม่พอครับพี่หมีทำนายมากกว่านั้นอีก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เอสหัวใจเป็นสีแดงในกองนี้ทั้งหมด มันกลับกลายเป็นสีดำหมดเลยมันไม่มีใบไหนเป็นสีแดงนะครับแน่นอนครับคนดูพี่หมีรู้แล้วว่าเขาจะต้องได้เอสหัวใจพี่หมีเลยทำนายใบนี้มาแต่เอสหัวใจเป็นใบเดียวที่มีสีแดงในนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกลชุดนี้กันเลยนะครับผมว่ากลชุดนี้เล่นยังไง โอเคนะสำหรับวิธีการเล่นกลชุดนี้นะครับเริ่มแรกเนี่ยพี่หมีแนะนำให้น้องๆเนี่ยก็คือเซตไพ่ไว้ก่อนนะผมเซตไพ่ยังไงพี่หมีจะแยกสีดำออกมาทั้งหมด20ใบนะครับผม20ใบอ่ะนับก็ได้ดูก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ใบนะครับผมตำแหน่งที่หมีเซตไพ่คือตำแหน่งที่11นะผมนับจากข้างบนก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบที่11นะผมก็คือใบนี้เอสหัวใจนั่นเอง12นะครับผมไอ้ใบที่11โทษที11นะอ่ะระวังไว้ตรงนี้นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ที่ถูกเซตจะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะมีสีแดงแค่ใบเดียวซึ่งตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้เปิดตรงเซตนี้ให้คนดูดูอยู่แล้วแต่พี่หมีทำการเซตชุดนี้ไว้ก่อนนะผมเซตไว้เพื่ออะไรเวลาที่เราบอกว่าเราแบ่งไพ่มาส่วนหนึ่งมันจะได้เร็วแล้วเราไม่ต้องมานั่งเซตเราไม่ต้องนั่งจัดไพ่นึกภาพออกใช่ไหมครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับผมน้องๆใบนี้เนี่ย ที่มันเป็นสีที่มันเปลี่ยนเนี่ยสมมุติว่าน้องๆอยากจะเล่นทั้งหมดเป็นสีแดงแล้วให้เหลือใบเป็นสีดำก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับผมแต่ก็ต้องเซตให้มันเป็นสีเดียวกัน20ใบแล้วก็เป็นใบที่มันแตกต่าง1ใบ นะครับเที่ยวนี้เนี่ยสมมุติน้องๆเซตตรงนี้เป็นคิงโพแดงก็เอาคิงโพแดงออกมาถ้าเซตเป็นเอซหัวใจอย่างที่มีก็คือเอซหัวใจนั่นเอง นะครับ ถ้าในกรณีที่น้องๆไม่มีไพ่สองสำรับให้เขียนใส่กระดาษเอานะครับว่าคุณจะเลือกคุณจะได้ไพ่เบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เหมือนกันอันนั้นมีปัญหานะครับผมแต่อันนี้พี่หมีขี้เกียจเขียนกระดาษก็เลยอาศัยใช้เอาไพ่นี้เป็นคำทำนายเลยนะครับผมพี่หมีก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับซึ่งใบนี้แน่นอนเรารู้อยู่แล้วเราพยายามวางไว้ให้คนดูเห็นตลอดเวลานะครับว่าอันเนี้ยคือเราทำนายไว้เราไม่ได้ไปยุ่งกับมันและส่วนในกองใหญ่นะผมพี่หมีก็จะเซตใบแดงไว้1ใบลักษณะแบบนี้เพราะว่าอะไร อย่างที่พี่หมีบอกครับเราเซตเป็นสีดำไว้20ใบถูกไหมครับ เวลาที่เราหาเนี่ยเราบอกเดี๋ยวเราจะเริ่มแรกนะผมเราวางไว้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะหาไพ่ เอามาเล่นสักส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับผมกลชุดนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ไพ่ครบก็ได้นะ อ่ะพอน้อง spread มาครับเห็นไหมมันพอน้อง spread แก้แบบ spread พอตอนตั้งเนี่ยอย่าเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เขาดูนะน้องๆตั้งขึ้นมาก่อนอ่ะนะครับผมแล้วก็ พอเราเจอตรงตำแหน่งที่เราเซตไว้สีแดงอยู่นี้ปุ๊บเนี่ยเราแกล้งแบ่งออกมาส่วนหนึ่งส่วนนี้เนี่ย นะครับผมส่วนนี้เราจะไม่ได้ใช้นะส่วนกองใหญ่เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้เราใช้เฉพาะกองเล็กกองเดียวนะครับ อ่ะเที่ยวนี้เนี่ยเราก็เอากองนี้ออกไปเลยเราจะไม่ใช้มาแล้ว เที่ยวนี้นะครับผมมันก็จะเป็นแค่กองเล็กกองเดียว หลังจากนั้นนะครับน้องๆก็ อย่าเพิ่งสเปซเลยเขาดูนะพอเราแบ่งอย่างนี้ได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยน้องๆก็วางไพ่คว่ำไว้อย่างนี้ก่อนเพราะเราแบ่งมาแล้วถูกไหม ให้คนดูนะครับตัดไพ่ประมาณหนึ่งแต่ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ซึ่งคำว่าประมาณหนึ่งแต่ไม่ถึงครึ่งเนี่ยคนดูเขาจะไม่ล้วงลงไปลึกอยู่แล้วนะครับผมอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งการที่ตัดลงไปลึกเนี่ยมันทำให้ไพ่ขึ้นมาเกือบทั้งหมดเพราะเนื่องจากไพ่มันไม่ครบ52ใบนั่นเอง เขาก็จะตัดแบบกะประมาณแบบสักนิดนึงซึ่งตรงนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยพี่หมีไปเล่นกับคนดูนะส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน8ใบ เต็มที่สุดก็คือ10ใบโอเคไหมครับผมอ่ะพอหลังจากตรงนี้เนี่ยตัดเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งให้คนดูนับนะให้เขาเอามือปิดไว้ก่อน โอเคไหมพอสมมติคนดูเอามือปิดไว้ เราทำการแจกไพ่อย่างนี้นะผมบนกองที่คนดูตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราทำการแจกไพ่จากซ้ายไปขวานะครับ จากซ้ายไปขวานะ นั่นก็คือ1 2 3อันนี้แจก10ใบนะ4 5 6 7 8 9แล้วก็10ตรงนี้เนี่ยพยายามไม่ต้องให้คนดูโฟกัสกับมันนะครับเราก็บอกโอเคตรงนี้ไม่ใช้แล้ว เที่ยวนี้เนี่ยคนดูเขาเห็นอยู่แล้วครับว่าตรงนี้เราแบ่งมา10ใบ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราก็ให้คนดูเขาที่เขาทับไว้อยู่แล้วเนี่ยเขายกมือขึ้นแล้วนับดูว่ามีกี่ใบ1 2 3 4 5 6ใบ เพราะฉะนั้นนะครับตอนที่น้องๆนับนะครับผมน้องๆไม่ได้นับจาก1 2 3 4 5 6อย่างนี้ไม่ใช่นะให้น้องจะนับจากขวาไปซ้ายตอนแจกเนี่ยเราแจกจากซ้ายมาขวา แต่ตอนนับให้เรานับจากขวาไปซ้ายโอเคไหมครับ ตรงนี้คนดูได้6ใบเราก็นับไป1 2 3 4 5และใบที่6นะ6ใบปุ๊บ น้องๆทำงี้ครับไอ้ตรงส่วนที่เหลือเนี่ยเราเอาแยกออกงี้ไปเลย เพื่ออะไรเพื่อให้คนดูเห็นว่าใบเนี้ยคือใบตำแหน่งที่6ที่เขาได้นะผมส่วนนี้น้องๆเก็บทับไปเลยครับ ซึ่งแน่นอนครับตรงนี้เนี่ยคนดูเขาจะลืมตรงนี้ไปแล้วว่ามันเป็นเหลือแค่ใบเดียวที่เขาเลือกได้ อ่ะจังหวะนี้น้องๆอาจจะแกล้งถามคนดูครับว่าเนี่ยตั้งแต่แรกมาตัดเป็นได้เบอร์6นู่นนั่นนี่ก็คือเล่าเรื่องแล้วแต่เราจะเล่านะผมก็ถามคนดูง่ายๆว่าอยากจะดูใบทำนายก่อนหรืออยากจะดูใบที่เลือกได้ก่อนหรืออยากเปิดพร้อมกันอันนี้แล้วแต่เขานะผมสมมติคนดูบอกว่าอ่ะเปิดพร้อมกันเลยนับ1 2 3ปุ๊บอ่ะ มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์เฮ้ยมันตรงกันได้ยังไง ซึ่งเราก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย พอหลังจากที่คนดูกำลังงงอยู่ตรงนี้นะผมเขากำลังงงอยู่ว่าเฮ้ยมันตรงกันได้ยังไงทำนายเขาทำนายไว้ก่อนด้วยนี่ จังหวะที่เขากำลังงงนะครับเขาบอกเดี๋ยวเราก็พูดไปแล้วว่ามันยังไม่หมดจริงๆอะผมรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเลือกได้เอสหัวใจ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เขาก็บอกว่าเพราะอะไร เราก็น้องๆก็พลิกอย่างนี้นะครับทั้งหมดแล้วก็สเปซเลยครับเพราะว่าทุกใบที่อยู่ในกองเนี่ยมันมีแต่สีดำหมดเลยเขาจะตัดได้เท่านี้แล้วได้ใบเนี้ยผมรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคนดูก็จะงงมันเป็นเอฟเฟกต์ซ้อนเอฟเฟกต์อีกทีหนึ่ง นะครับผมกลชุดนี้พี่หมีว่ากลชุดนี้ถ้าเล่นดีเนี่ยมันแรงมากเลยนะมันเล่นกับนักมายากลก็ได้นะกลชุดนี้จริงๆเล่นกับนักมายากลนี่ถือว่าแบบถ้าใครไม่เคยดูเพราะว่าจริงๆอ่ะการทำนายไพ่ที่นักมายากลเล่นให้นักมายากลด้วยกันดูเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันปกติแต่พอมีเอฟเฟกต์หมัดที่2เนี่ยที่ออกไปอีกหมัดหนึ่งอ่ะ อันเนี้ยเขาจะอึ้งเพราะว่าอะไรเนื่องจากตรงเนี้ยเขาหลุดโฟกัสไปแล้วเขาโฟกัสแค่ไพ่มันตรงกันหรือเปล่าแต่สิ่งที่เขาไม่ได้โฟกัสคือเขาไม่ได้โฟกัสตรงนี้ว่าให้ทั้งหมดมันเป็นสีดำทั้งหมด ซึ่งจริงๆเราใช้ไว้ตั้งแต่แรกนึกภาพออกใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นประมาณนี้ข้อควรระวังอย่างแรกก็คือ กลชุดนี้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้ไพ่ทั้งสำรับก็ได้ใช้แค่ส่วนหนึ่งก็ได้แต่ถ้าจะเล่นให้มันดีแนะนำว่าให้เซตไว้ก่อนแล้วค่อยหยิบมาเลือกเหมือนเราแบ่งออกมาเองนึกภาพออกใช่ไหมครับอย่างที่2เนี่ยอย่าเผลอสับไพ่ นะครับถ้าน้องเซตเสร็จแล้วห้ามสับไพ่เด็ดขาดมันสับไพ่ไม่ได้ แม้กระทั่งตัดไพ่ไม่ได้นะผมเพราะตำแหน่งมันถูกเซตไว้ลงตัวแล้วอย่างที่3นะครับผม ตอนที่เราแจกไพ่เนี่ย จำไว้เสมอนะครับพอหลังจากที่คุณดูตัดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราแจกจาก ซ้ายไปขวา10ใบนะ10ใบนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ10ใบนะครับผมพอตอนนับให้เรานับจากขวา มาซ้ายแทนโอเคไหมอันนี้ห้ามสับสนนะ ตอนแจกให้เราแจกจากซ้ายไปขวาตอนกลับมาให้เรานับจากขวามาซ้ายโอเคไหมครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับกลชุดนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับการเรียนรู้มายากลนะครับกลไพ่นะกลไพ่ยังกลไพ่ก่อนอย่างอื่นไม่มีเวลาทำเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับแถวๆนี้ นะครับผมทุกครั้งที่มีอัพกลใหม่ๆนะครับมาแจ้งเตือนหาน้องทันทีสำหรับ EP นี้นะครับฝึกกลกันเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ